เออยืนนิ่งๆก่อนยืนนิ่งๆก่อนให้พี่ๆเขาได้จับภาพหน่อย เขามารอคุณตั้งแต่แปดโมงเช้าเออ <laughs> ฮะตีห้าจริงเหรอฮะใครตะกี้ได้ยินอยู่ อยู่ตรงนู้น น่ารักสดใส อ่ะงั้นขออนุญาตให้น้องนั่งเลยนะครับผมป้องกันนะฮะเราจัดไฟมาดีนะครับตอนนี้เป็นไฟแบบสลัวสลัว
ไหนอะไฟ
ข้างบนอ่า
อ๋อ ครับ ขออนุญาตนั่งนะครับผม
ครับผมขออนุญาตครับอ่ะเราให้น้องฟลุ้คทักทายพี่ๆแฟนคลับก่อนอันดับแรกเลย
ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกคน แล้วก็สวัสดีแฟนๆทุกๆคนนะครับ ที่ให้เกียรตินะครับมาร่วมวันนี้เป็นวันทำบุญนะครับร้านใช่เมื่อตอนเช้าเราทำบุญไปแล้ว
ครับ เป็นวันทำบุญ
แล้วก็ตอน ตอนเย็นตอนนี้เราจะมาแถลงข่าวเปิดร้านอย่างเป็นทางการครับผมแต่อาจจะยังไม่ได้เปิดจริงแต่ว่าเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันกับพี่ตีไม้
เออ อาจได้เนี่ยซึ่งมีคำถามอยู่แล้วแหละอ่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ผมอ่ะต้องบอกว่าเรารู้จักกันมาอย่างเนิ่นนานใครเห็นหน้าน้องฟลุ้คก็จะบอกว่าอันเนี้ยนักแสดงมืออาชีพ
โอ้ย
จริงๆคุณคุณคือไอดอลของใครหลายๆคนแต่ทำไมถึงจับพลัดจับผลูมาเปิดธุรกิจนี้ได้คาเฟ่
อ่าคือจริงๆฟลุ้คอะเป็นคนที่ชอบ ดื่มกาแฟอยู่แล้วพี่ไมค์ก็น่าจะรู้ว่าจริงๆคือเหมือนแบบชีวิตขาดกาแฟไม่ได้
ครับ ใช่ประมาณเช้ากลางวันและเย็น
ใช่แล้วส่วนตัวช่วงหลังๆเนี่ยคือเราก็เป็นคนที่แบบชอบ ไปคาเฟ่
อ่าก็เลยทำในสิ่งที่ตัวเองชอบให้มันเป็นอาชีพขึ้นมา
อ่า ใช่คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไปคาเฟ่ต่างจังหวัดเวลาเราไปเชียงใหม่ไปเชียงรายอะไรเงี้ยเราก็แวะไปคาเฟ่เราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราอยากทำ
ครับ ครับผม
ธุรกิจส่วนตัวอะไรของเราเราก็คิดว่าทำสิ่งที่เราชอบดีกว่าอย่างเช่นร้านกาแฟ
อ่ะ
อันนี้คือมันเป็นความฝันเคยคิดไว้ตั้งแต่ตอนที่แบบยังเด็กๆอยู่แล้วว่าเฮ้ยเราอยากมีร้านเรามีธุรกิจเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยครับ
ใช่
ก็เลยแบบเออร้านกาแฟมันน่าจะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราด้วยความที่เราเป็นคนชอบดื่มกาแฟอยู่แล้วอืมแล้วมันน่าจะตอบโจทย์กับเราแล้วก็ทุกๆคนด้วยอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ ต่อไปผมว่าคุณน่าจะเปิดคาเฟ่แมวหรือไม่ก็ฟาร์มแมวต่อ
เอ้ยความคิดด
อ่ะหียุดก่อนเอานี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพี่ๆแฟนเขาก็ตกใจเปิดหลายธุรกิจเกิน
อ๋อ เออยังไม่ขนาดนั้น
อ่ะ อ่ะเห็นร้านเป็นสีขาวอย่างนี้ทำไมถึงต้องเป็นสีขาวครับ
ครับ คือจริงๆเนี่ยก็ คิดเหมือนกันว่า เราจะทำร้านกาแฟเราจะทำมาแบบ คอนเซปต์ไหนดีสีอะไรดีอะไรเงี้ยครับจน สุดท้ายเรามาจบเป็นคิดว่าทำบ้านเป็นหลังแล้วก็ทำเป็นสีขาว
สีขาว
ใช่แล้วเราก็ปลูกต้นไม้สีเขียวด้วยความที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเราไปเที่ยวคาเฟ่เราก็ชอบร้านที่มันแบบ
อืม
ร่มรื่นมีต้นไม้อะไรเงี้ยครับ
ดูคลีนคลีนสะอาดตา
ใช่แล้วเรารู้สึกว่าสีขาวเนี่ยมันมันดูสะอาดตาอย่างที่พี่ไมค์บอกแล้ว
ครับ
มันเข้ากับทุกอย่างได้เข้ากับท้องฟ้าเข้ากับต้นไม้เข้ากับ
ไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้ามืดๆอย่างนี้
เออ
ได้อยู
<laughs> ได้เข้ากับฝนก็ได้
่ เข้ากับฝนก็ได้นะฮะแล้วชื่อร้านล่ะยังไงฮะมีที่มาที่ไปไหมต้องชื่อนี้ใครเป็นคนช่วยแต่งไหมยังไง
ครับ อ่า ชื่อ โอ้โหก็จริงๆก็ช่วยกับพี่ๆพี่โน้ตอะไรเงี้ยครับเราก็ช่วยกันคิดว่าเฮ้ยเราจะเอาชื่ออะไรกันดีตอนแรกก็วางมาหลายชื่อเหมือนกัน
ครับ
จนสุดท้ายเราก็แบบดูคอนเซปต์ของร้านเราอ่ะดูร้านเราว่าเป็นร้านเรามันเป็นสีขาวอะไรเงี้ยเราไปคาเฟ่บางที่เขาแบบร้านสีชมพูเขาก็
อ่ะ อื
เป็นแบบ pink house อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ย
ม อ่า
White House ก็น่าจะดีแต่ White House ก็เดี๋ยวปักหมุดเดี๋ยวไปลงที่อเมริกาอีกก็
อ่าบินตั๋วตามไปเลย
เออ เราก็เลยแบบว่าเฮ้ยเราเป็นเป็นบ้านหลังเล็กๆอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบ The Little White House ไหมอะไรเงี้ยครับก็เลยมานำมาเป็นชื่อร้าน
ครับผม อ่า อ่าเป็นที่มาของร้านชื่อร้านนั่นเอง
ใช่แต่ถ้า ถ้าพี่ไมค์เห็นตรงโลโก้เนี่ยอันนี้ present นิดนึงนะครับ <laughs> ก็จริงๆคือเราก็แบบโลโก้มันกว่าจะมาจบตรงนี้ได้เราก็แบบโอ้หลายทีเหมือนกันว่าแบบเราจะทำยังไงให้มันดูแบบสื่อถึงตัวเราด้วยตัวฟลุ้คเองด้วยอะไรเงี้ยครับก็จนมาจบที่แบบเฮ้ยรูปบ้านเนี่ยเราจะเห็นว่าแบบเป็นตัว
จ้ะ เออเออ present โลโก้อ่ะ present โลโก้ก่อน ครับ
F สองตัว
ครับ
ข้างบนนี้ก็อาจจะดูอาจจะดูต้องแบบนี้เป็นตัว F อะไรเงี้ยข้างล่างนี่ก็เป็นตัว F เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
เรามองไม่ถึงหรือตาไม่ถึงมันเป็นตัว F
เฮ้ยเราต้องใช้จินตนาการตัวเองไม่ได้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตัว F ตัว F ตัว F ก่อน
ฮัลโหลฮัลโหลครับนี่ไง F ไหมครับเห็นไหมเขายังเห็นเป็นตัว F เลยเห็นเป็นตัวอะไรอ่ะ
ฮะ
ที่มาเห็นเป็นตัวอะไรก่อน
ตัวบ้านไง F ตรงไหนวะ
นี่ไง F
อ๋อ
เออนี่ก็ F นี่
ข้างหน้าอ๋อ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 
อ่า ใช่
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนไมค์สักครู่นิดนึงนะฮะน้องฟลุ๊ก
อ๋อครับผมขออนุญาตครับ
อุ้ยล้ำลึก
ฮัลโหลเออ
คิดนานไหม F สองตัวเนี่ย
ไม่นานพอมันได้ก็คือว่าเฮ้ยเออ
เออตะกี้พี่ก็เฮ้ยเออพี่ก็เฮ้ย
มันก็ได้อยู่
F สองตัวคุณพระ
ซึ่งตัวตัว F นะมันก็แบบสื่อได้หลายอย่าง
อ่ะ
F มาจากฟลุกด้วยเออมาจาก
อ่ะ ครับผม
Family หรือว่ามาจาก
โอ้
Friends มาจาก Fans ทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออชอบ
คือมันได้หลายความหมายไงเราก็เลยแบบรู้สึกว่าตัว F นั่นแหละมันน่าจะสื่อถึงตัวของเราเองแล้วก็สื่อถึงร้านของเราด้วย
อ่าใครมาก็อบอุ่นใครมาก็คือครอบครัวของคุณ
อ่าครับ ถูกต้องอืม
เอ้ยเจ๋งแล้วอย่างเงี้ยร้านคุณมีอะไรพิเศษพิเศษบ้างที่อยากจะขาย
เจ้าของร้านไง
เอ้ยว้าวว้าว
ว้าว
เออดีอ๋อไม่เจอกันนานแม่
พิเศษเดี๋ยวเราก็ต้องมีเรามีอะไรหลายอย่างในร้านอะไรอย่างเงี้ยเครื่องดงเครื่องดื่มอาหารอ่าขนมเค้กเบเกอรี่ร้านของเราด้วย
อ่า อืม แล้วอ่ะพูดถึงไอ้เบเกอรี่ต่างๆนอกจากกาแฟมีเบเกอรี่อะไรเป็นไงบ้างคิดว่า
ครับ จริงๆตอนเนี้ยคือเอาต้องพูดก่อนนะต้องเอ่ยก่อนว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้แบบมีพื้นฐานทางด้านทำกาแฟหรือว่า
ครับผม
อะไรมากอย่างเช่นขนมก็เหมือนกันอย่างที่พี่มายบอกเบเกอรี่คือเราก็มีแผนว่าเราอยากนอกจากกาแฟเครื่องดื่มแล้วเนี่ยเราก็อยากจะมีขนมเค้กขนมหวานหรือว่าแบบเบเกอรี่อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม ครับผม
ก็อาจจะมีทั้งแบบที่ทำเองบ้างแล้วแต่โอกาสแล้วแต่เทศกาลอะไรเงี้ยครับหรือบางทีเราก็อาจจะหา
ครับ
ขนมเจ้าที่เราไปทานแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อย
เอามาลงหรือว่ามาทำ
เอามาเอามาเอามาเอาเอามาลงสิครับ
เอาโอเคนะฮะเออคิดว่าจะได้เห็นแบบเป็นแบบอ่าเค้กตาม season อย่างนี้ไหมแบบว่าเอ้ย sticky rice cake อย่างเงี้ยมีไหม
คิดไว้เหมือนกันใช่คือเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะแบบไม่ว่าจะเป็นแต่งร้านหรือว่า
รอ อ่า
เมนูตามเทศกาลอย่างเช่นอะไรนะเมื่อกี้เราคุยกันหน้าร้อนพี่มาอยากเห็นเป็นอะไรนะ
ฮะ อ่ะ sticky rice ไปเลยแบบ mango sticky rice
เออเป็นแบบเออเป็นแบบข้าวเหนียวมะม่วงไงใช่ไหม
ถูกต้อง
ก็น่าสนใจแต่ว่าเดี๋ยวต้องคิดอีกทีเพราะว่าตอนนี้เราก็พยายามที่จะคิดกันอยู่ว่าอยากจะแบบมีเมนูอะไรที่วางขายดีแล้วก็เป็นเมนูอะไรที่มันเป็น
น่าสนใจ ครับ
signature ของร้าน
signature อ่า
คือจริงๆก็มีโอกาสได้ไปลองดูที่เขา
ครับ
ทำมาแล้วบ้างอะไรเงี้ยได้ไปลองชิมลองอะไรเงี้ยเราก็มีในใจแล้วแหละว่าแบบเราอยากจะวางเมนูอะไรไว้ดีอะไรเงี้ยที่เป็น signature
อืม
แต่ว่าก็ก็ต้องเดี๋ยวนี้ไปเรียนด้วยนะเรียนทำกาแฟ
อุ้ยจริงปะเนี่ย
ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าฟูเป็นอาจจะแบบทำไม่เป็นไม่ได้เป็นคนที่แบบทำกาแฟเป็นตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวต้องมีไปแบบไปเรียนทำจริง
อ่า หวังว่าจะไม่ตาค้างระหว่างชิม
ไม่ขนาดนั้นเออ
โอเค แล้วคิดว่าเราจะตั้งเมชื่อเมนูไว้ไหมแบบเมนูแรกเลยสำหรับแบบเนี่ยไม่เหมือนใครอะไรเงี้ยฟุกค่ะฟุกเหรอ
อ่ายังไงฟุก coffee เหรอ
ฟุก coffee อย่างเงี้ยเหรอ ได้ไหม
กินแล้วตาค้างเลยเงี้ยเหรอ
กินแต่แล้วตาค้างหลับไม่ตื่นสักสามวันอะไรเงี้ยหลับไปเลย
อ๋อ ก็อาจจะมีมีมีอยู่แล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องแบบไปคิดชื่อแล้วก็คิดแบบว่าเมนูว่าเราเราจะทำเป็นแบบรูปแบบไหนดีอะไรเงี้ยครับ
<laughs> มีใช่ไหมฮะ อืมโปรโมชั่นล่ะหลายๆคนอยากจะรู้ถึงเรื่องโปรโมชั่นละคิดว่ามี
กินฟรี
กินฟรี
อย่างเงี้ยเหรอ
เช็คอินแล้วกินฟรีอ่าได้ไหม
เออ มีแน่นอนโปรโมชั่นเราเราเดี๋ยวเราก็ต้องแบบวางแผนอยู่แล้วว่าเออเราจะทำแบบเป็นโปรอะไรดีให้แบบทุกคนได้มีส่วนร่วมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอืมครับ
อ่า หลายคนมีคำถามมาแล้วแหละว่าถ้ามาร้านเนี้ยครับผมจะได้เจอน้องฟลุ้คไหม
เจอสิครับนี่มันร้านของผมเอง
พูดแล้วนะถ้าเกิดแฟนคลับเขามาแล้วไม่เจอนะ
เออ อ๋อ ก็ถ้าวันไหนที่เราว่างแล้วเราสะดวกเราก็แวะเข้ามาร้านอยู่แล้วเราต้องมาดูร้านถ้าวันไหนที่เราไม่ได้ติดถ่ายซีรีส์ติดถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ครับ อ่า อ่ะก็เอาเงินหลักก่อนอ่าอ่ะเดี๋ยวเป็นคำถามสุดท้ายนะครับทำไมถึงจะต้องเป็นเขาเรียกว่าอะไร
อ่าครับ ครับ
soft opening แบบนี้วันนี้เลิกงามยามดีเหรอหรือยังไง
ครับ ใช่ครับ <laughs> ก็ด้วยวันนี้มันเป็นวันที่แบบเลิกงามยามดีด้วยก็เลยตั้งใจว่าจะแบบเป็น
อ้าว ครับ
soft opening แล้วก็มีทำบุญตอนเช้าแล้วก็เชิญพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนนะครับมาร่วม
soft opening ด้วยกัน
ใช่ soft opening อย่างเป็นทางการร้านของเรา
ครับผมแล้วอ่ะ
ซึ่ง ร้านจะเปิดจริงๆนะครับวันที่สิบเก้า
เออวันอังคาร
มิถุนายนนะครับยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับวันที่ สิบเก้า เปิดแล้วก็เราน่าจะเห็นอะไรที่มันแบบครบองค์ประกอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์มีเครื่องดื่มแล้วก็ขนมให้บริการด้วยยังไงก็ฝากอีกทีหนึ่งวันที่
ครับ
สิบเก้า มิถุนายนนะครับผม
ครับผมอ่ะขอแสดงความยินดีกับน้องฟลุ้คของเราด้วยนะครับผมเช่นกันครับ
ขอบคุณพี่ไมค์ครับขอบคุณทุกคนครับ